ย้ายหน้างานอีกแล้วเจ้านมเย็น วันนี้มาวิ่งงานรายวันครับ เมื่อวานนี้ก็วิ่งอยู่นู่น ละหานทราย นะครับพอดีเลยทางนู้นเขาทำชั่วโมงก็เลยโยกมารายวันแจ๋วเลย เดี๋ยวนั่งไปดูบ่อดินกันหน่อยครับ ไปด้วย ไม่ได้หยุดได้ย้อนเลยเนาะบ่าวออย โอ้ ทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยเนาะ
อืม
ฮะ
ทำงานมันได้ยินได้ย่อย
โอ้เอาเงินไปเก็บไว้ไหนนี่ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย
เงินนะ
เออ เงินนะ
เอาไปฝากไว้กับไอ้กรุงศรี
<laughs> วิ่งไกลไปนี่
ขาหนึ่ง
ฮะ
ได้ไหม5-6 โลถึงไหม
เดี๋ยว โอ้
มันต้องจับกิโล
อันนี้ก็ทำอะไรตรงนี้ ลานอะไรนี่
ลานมัน
ลานมันเหรอ เออนี่ มันต้องพ่วงอ่ะวิ่งทีเดียวเนาะ
พ่วงคุ้ม ไปกลับในรูปมันก็
เนาะ
เหลือ
เอ๊ะเขาเพิ่งเปิดเหรอตรงนี้
น่าจะนะพี่ว่าไม่ได้มานานมารอบนั้นก็เห็นแล้ว
ใครขับไมโครนี่
อะไร
ที่บอก
สบายนะ ตอนที่บอกเสร็จดิน
เอ๊ะ เดี๋ยวติน
ตอนพี่โทรมามันสัญญาณไม่ดีมันได้ยินพี่พูดอะไรผมพยายามฟังอยู่
โอ้แถวนี้มันไม่ค่อยดีสัญญาณนะ
นั่นเลย เมาอีกเลยเมากันอีก เขามีทีมงานเขา
พี่ดูแหละ คันเนี้ย ไม่ต้องต่อคอกหรอก เอาน้องมะนาววิ่ง
วิ่งคลองนะ
เออ
ได้
เพราะว่าน้องมะนาวมีคอกอยู่
ใช่ไหม
แต่เองต้องไปเอา
ไม่ยากถ้าพี่จะวิ่งเพราะเมื่อเช้าเข้าไปถาม มันนอนหลับอยู่แต่ว่าโทรไปหา
อ๋อ
มันบอกว่าเนี่ยรอฝนตกอีกทีหนึ่งเนี่ยถอนเลยว่ะ แต่ตอนนี้ก็ถอนอยู่แต่ว่ามันยังมันถอนแล้วมันยัง มันถอนเสร็จปั๊บมันต้องไถแล้วก็ปลูกไปด้วยเลยไง
อ๋อ
มันว่าหามาเตรียมไว้เลย แล้วก็ให้เจปี้ขับคันนี้ไปก่อนป่ะ
ใช่
เจปี้ถามอยู่เมื่อวานโทรมาผมทักไปหาผมไม่ค่อยกล้าทักหาพี่วุฒิว่ะ ว่าเสร็จยังผม
<laughs> รถมันยังไม่เสร็จมันยังยกหัวไม่ได้
อ๋อ
เออใช่
ผมเลยว่าเอ๊ะเห็นว่าใกล้เสร็จแล้วนะ
มันใกล้แล้วแหละมันเสร็จแล้วแต่มัน
ผมก็
ใส่เสร็จแล้วมันยกหัวไม่ได้
มันว่าผมไม่
มันน่าจะเป็นกับระบบน้ำมัน
ค่อยกล้าทักไปจุกจิกนะกลัวแกว่า เราอย่างนี้ เมื่อเช้าก็โทรมาอยู่เมื่อเช้า
เออก็อยากให้มันขับเร็วๆอยู่
โทรว่าผมอยู่บ้านนี่จะครึ่งเดือนแล้วเลยว่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยว ให้น้องมะนาววิ่งดีกว่า เออ เดี๋ยวไปเอาคอก ตอนไหนอ่ะ
นี่แหละรอเขาขุดปั๊บเราเข้าเลย เราที่เข้าก่อนเขาเลย
ไม่แต่ไอเราไปเอาคอกดิ โอ้เสียไทยก็วิ่งเนี่ยนี่
การเจริญเสาปู
จองพระ ไอ้ที่เกลือจองพระเกมไม่แกะออกเลย
พี่ได้โทรหาโอเคไอ้นั่นยัง โทรตังอยู่
นี่ป่ะบอดิน
นี่วันนี้อยู่ที่ล่าง
รถไข่อ๋อรถน้ำมันรถส่งน้ำมัน
เนี่ย ส่งน้ำมัน
อู้บ่อเก่า
บ่อเก่า
โอ้
เขาแจกทัวร์ด้วยนะนี่
อ๋อนี่ก็แจกตัว
ใช่เขาน่าจะซื้อดินเที่ยวละ10 บาทด้วยหรอ
อ๋อ
เห็น
จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
จะเที่ยงแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรถ้าเขายังไม่จอดเราก็ไปเรื่อยๆ
ใช่ไหม
โอ้
โอ้
ไอ้ต้นยูคามัน
โอ้ยซิกแซกแทะทางไง
ไปตรงไหนก็เจอต้นยูคาเลยเว้ย ระบาดเท่ต้นยูคา
นี่เรียกไม้เศรษฐกิจนี่แหละ
โอ้ จานเรานี่ได้เอเย็นไม่ลงจากรถเลย
อ๋อนั่งอยู่กับอาจารย์ชายนะ
นั่นดีเลย
โอ้
ไม่ลงจากรถเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดทางหน่อย
แกเปิดแคบเกินเนาะ
ลูกพี่ <laughs> ขี้เกียจปิดหรือเปล่า
น่าจะใช่เลย
เออ
แล้วเรา
เอา สวัสดีครับ ลงจากรถทำไม อ๋อให้กินข้าว โอ้เจ้าฟ้าใสงานเยอะเลย กินข้าวกินข้าวเที่ยงแล้ว <laughs> ไม่กินข้าวกินปลาเปล่า อะไร อ้าว
เอียงเกินบ่
อ๋อ slope เกิน <laughs> slope เกินเหรอ โอ้ยพอดีแล้ว พอดีแล้ว วิ่งไกลจน ยังไม่เต็มง่ายหรอก อันนี้เขาจ้างเป็นเที่ยวเหรอ ไม่เราอะได้เป็นเที่ยวเหรอ อ๋อ โอ้รายวันไม่ต้องวิ่งเร็วหรอกงั้นน่ะ <laughs> ถ้ามันมีรายวันอย่างนี้มันก็ดีเลยตลอดแต่มันไม่มีตลอดไง โยกไปโยกมาครับ พอได้ทำอยู่ โอ้ดู ฮะ อะไร อะไรบนหัวน่ะ ว้า โยกอยู่ ใส่มาแล้วนะ โอ้หมดเท่าไหร่นี่ หมดเท่าไหร่ ฮะ 4,000 พูดมาเลย 3,500โอ้ถูกแท้ โอ้ ยทำไมดินข้างล่างมันไอ้นี่แท้ <coughs> วะ โอ้อากาศร้อนแท้ ไม่พักกินข้าวเหรอเที่ยงแล้วเนี่ย มาใส่กรองแก้วแล้วจานชาย มันต้องมีกระเช้าปิดครับมันถึงจะสวย ใส่2ตัวเลย มา นมเย็น อ๋อ ป๊าดขุดง่ายโพดว่ะ ดูดิ ดูดินข้างล่าง มันแช่น้ำหรือเปล่า น่าจะแช่น้ำไงเนี่ย มันเลย ไม่แข็งเท่าไหร่ ระบบดีมาก งานนี้ขอสัก5 วันเด้อ ยางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้ใช้ไปก่อนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ที่ผมยังไม่ใส่ยางใหม่เพราะว่าผมซื้อยางเสียพีมานะครับยังใช้ไม่คุ้มเลยครับ ก็เดี๋ยวให้มัน พังไปเรื่อยๆก่อนนะ เพราะว่ามันยังเหลืออีก3 เส้นครับ ก็ เดี๋ยวหายางถ้าเกิดมันแตกมันรั่วอีกก็เดี๋ยวหายางเปอร์เซ็นต์ใส่ก่อนนะ เดี๋ยว เสียทรงเลย ยังได้อยู่ ไป เสียตินน่าจะไปด้วยครับน่าจะไปกินข้าวแล้ว
เติมไฟมาเลย
โอ้
60เอาของพี่ด้วย เกือบเต็มกันเลยนะ ถ้าไม่เอาก็ดับอยู่กลางทางอยู่แล้ว เริ่มดังอีกแล้วถึงเวลาของมันแล้ว
โอ้
นี่มันติดเบอร์เต้นทุบๆได้เอ้ยเนาะ เนี่ยเบอร์เตรนี่ นี่เบอร์เองคลอง
บุยหน่อย
หน่อย
มันหักศอกเด้
บ่ายเดี๋ยวบางคนช่วงอยู่ไกลพอดเลยกองไปเลย
กี่วันนี่กี่วัน
ฮะ
กี่วัน
ไม่รู้แล้ว
ไปเรื่อยๆป่ะ
เรียนเสร็จอะไร
เนี่ย ประมาณกี่เที่ยวอยู่
ไม่รู้
100เที่ยวไหม
ไม่ถูก
รับตัวด้วยเหรอ ซื้อดินบ่
อยู่ ซื้อดิน
ที่ต้องหาแอร์ดอกแอร์มัน
20 บาท
ตอนนี้มันเย็นๆเลยแต่พอมันเริ่มดังมันหายเย็นเลย
ไป <laughs> ได้ดูไอ้คลิปนั้นไหมที่มันเดือด ที่มันเอาฟอร์ดไปซ่อม
ไอโฟนนะ
<laughs> มันสติแตกหรือเปล่า ใช่ไหม
นี่ไอคนนี้ไม่ใช่มันเลี้ยงเสือ
เฮ้ยเลี้ยงสิงโต
นั่นแหละ
เออ
ผมดูอยู่มา
มันเดือดสติแตกหรือเปล่า
อันนี้เลี้ยงสิงโตป่ะ
นั่นแหละไอคนนี้แหละผมจำหน้าได้ว่าใช่ แล้ว
โอ้ยมันก็โวยวายเกิน
เขาก็คุยกับมันดีๆเลยเนาะ มันไม่ฟังใครเลยตำรวจยังยอม
เดี๋ยวก็มีคนเอาทำคอนเทนต์กันดู
โอ้ยทำแล้วทำกันเยอะแยะ
นี่
พี่เราดูไอ้ประธานพี่ได้ติดตามประธานห้างไหม
ฮะ
ประธานห้าง